มารู้จักกับลูกเล่นความสามารถที่ชื่อว่า Chat Folder ในแอปพลิเคชัน
Line รายการใหม่ 186 รายการ
Line นะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะครับ ผมจะสาธิตอยู่บน iPhone นะครับ โดยการใช้งาน VoiceOver ตัวอ่านหน้าจอ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้งานระบบAndroid นะครับ ที่ใช้ TalkBack อยู่ก็เมนูนี้มีเหมือนกันเลย ตั้งค่าใช้งานแบบเดียวกันเด๊ะๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตที่จะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
ให้หน้าจอมืดนะครับ ผมบันทึกหน้าจออยู่นะครับ มีความเป็นส่วนตัวนิดนึง แต่ว่าถ้ามีรายชื่อกลุ่มรายชื่อเพื่อน เข้าไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเยอะหน่อยแหละเพราะอันนี้มันเกี่ยวข้องกับตรงเมนูนี้เกี่ยวกับข้องกับตรงนี้โดยตรงเลย
Facebook Line รายการใหม่ 186 รายการ
ผมปลดล็อก iPhone มาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่แอปพลิเคชัน
แต่2ครั้งเพื่อเปิด
Line ถ้าใครใช้งาน VoiceOver เหมือนผม 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้ามากันเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเพื่อนๆ
Line กำลังบันทึกหน้าจอ
คนทั่วๆไปสามารถจินตนาการได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ ผมใช้งาน VoiceOver ที่ทำให้คนตาบอดใช้งาน iPhone ได้เนี่ยครับ ก็เพื่อนๆเห็นหน้าจอมืดแต่เราก็สามารถเข้าถึงและใช้งานด้วยการฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวพอดีเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดจากสมาชิกมาใช้บริการมีนัดกับหมอ แล้วผมเองก็ เจออาการแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ด้านบนสุดก่อนนะครับ
ค้นหา ช่องค้นหา แชทใหม่ ปุ่ม
นี่ครับ
แชท ปุ่ม แต่2 ครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงรายการแท็บ
ผมอยู่ที่แท็บ
เลือกอยู่ แชท ไอเทมใหม่ 186 รายการ แท็บ2 จาก
แชทนะครับ
5
แท็บแชท แท็บที่ 2 จาก 5 เนี่ยครับ สมาชิกบอกว่าเครื่องของเขามีอาการแบบนี้มาในสภาพแบบนี้นะ
แชท ปุ่ม
ไปที่ด้านบนสุด
แต่2 ครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับ
สิคะแล้วก็ปัดขวามา
แก้ไข ปุ่ม
แก้ไขก็เหมือนเดิมนี่
แต่ 2ครั้งเพื่อเปิดปุ่ม
เหมือนเดิม
Open Chat ปุ่ม แต่2 ครั้งเพื่อเปิด
มีปุ่มมี Open Chat ก็เหมือนเดิมนี่
แชทใหม่ ปุ่ม
แล้วปัดขวามาเรื่อยๆ
แต่ 2ครั้งค้นหา ช่องค้นหา
ค้นหา
สแกน QR code ปุ่ม Banner CHMU ปุ่ม
ก็เหมือนตรงนี้โฆษณา
14 วันที่ 20 Home และเฟอร์นิเจอร์แอดปุ่ม
เนี่ย
ยุ่นเยื่อนผ่าน ปุ่ม Banner CHMO ปุ่ม อาจเป็นไปได้ท้องฟ้าตอนกลางคืนวัตถุที่อยู่ในซอกเลือกอยู่
ก็โฆษณา ถ้าเราปัดขวาต่อล่ะ
ทั้งหมด แท็บ 1 จาก 5
เอ้าทำไมมีแท็บมาอยู่ด้านบนด้วยล่ะครับ แท็บชื่อว่าทั้งหมด1จาก5ตรงเนี้ยแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน บางคนมี1จาก4บางคนมี1จาก5บางคนมี1จาก3อะไรอย่างเงี้ย มีทั้งหมด ผมปัดขวาต่อ
เพื่อน แท็บ 2 จาก 5
เพื่อน
กลุ่ม แท็บ 3 จาก 5
ปัดขวามาเรื่อยๆนะครับ กลุ่ม
บัญชีทางการ แท็บ 4 จาก 5 Open Chat แท็บ
บัญชีทางการ
5 จาก 5
บัญชีทางการ5จาก5มีแท็บของผมมี5แท็บ บางคนอาจจะมี3แท็บ4แท็บ5แท็บ6แท็บ แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่า ในนี้คือแท็บที่แสดง Chat Folder ครับผม นี่เป็นลูกเล่นที่อยู่ใน Line Lab ผมเองก็ต้องขอขอบคุณพี่นนท์ณัฐวัฒน์นะครับ ที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันแล้วบอกว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ พี่หลงแล้วก็แนะนำวิธีการพี่เขาก็พาไปปิดให้เรียบร้อยคือจริงๆฟีเจอร์นี้มีทั้งคุณแล้วก็มีทั้งคุณหมายถึงมันดีอ่ะแล้วก็มีแบบมันไม่ชอบมันไม่ใช่โทษนะครับ คือมันไม่ชอบมันเกะกะคือเป็นการเหมือนกับเราอยากจะให้แสดงไม่แสดงอะไรบ้างอย่างเช่นค่ามาตรฐานนะครับที่มีแท็บขึ้นมาถ้าเราปัดขวาต่อก็จะเป็นชื่อตอนนี้เราอยู่ที่เขาบอกว่าเลือกอยู่เนี่ย
บัญชีกลุ่มเพื่อนเลือกอยู่ทั้งหมดแท็บ1จาก5
เลือกอยู่ทั้งหมดแท็บ1จาก5เขาจะแสดงทุกอย่างใน LINE ตามปกติต่อจากแท็บตรงนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าผมปัดขวาไปขวา
เพื่อนแท็บกลุ่มแท็บบัญชีทางการ Open Chat แท็บ5จาก5
เนี่ย พอเลยจากแท็บ5จาก5หรือ4จาก4หรือ6จาก6แล้วก็ตามปัดไปก็จะเป็นแชทไลน์เป็นกลุ่มเป็นบัญชีทางการเป็น Open Chat ตามปกติเนี่ยครับปัดขวามา
ยังรักและห่วงใยเข้าห้องรวมบทความเข้า Open Chat พูดคุยเครือข่ายซื้อขายสลาก
นี่ครับ นะครับ
Open Chat ข่าว Line Today Well Open Chat ข่าวสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศ
เนี่ย ขออนุญาตนะครับที่จะคือประมาณนี้ก็จะมีทั้งเพื่อนมีทั้งกลุ่มมีทั้งบัญชีทางการมีทั้งอะไรต่างๆนานาเพราะตรงนี้เป็นการเลือกรูปแบบ Chat Folder ครับว่าให้แสดงออกมาเป็นอย่างไรซึ่งขออนุญาตกลับไปด้านบน
โฮมและเฟอร์นิเจอร์เลือกอยู่ทั้งหมดแท็บ1จาก5
ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณแท็บเนี่ยก็จะอยู่ประมาณไม่ถึงบนสุดนะครับลงมาประมาณล่างหน้าจอลงมานิดนึงครับผมก็เป็นแท็บอยู่ด้านแถบแถวบนนะครับซึ่งในทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android ถ้าคุณไปเปิดฟีเจอร์นี้ขึ้นมาก็จะมีแบบนี้ซึ่งเราสามารถที่จะให้แค่แสดงเราปัดขวามา
เพื่อนแท็บ2จาก5
เพื่อนนะครับเนี่ยหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เพื่อน
เลือกอยู่เพื่อนแท็บ2จาก5
ถ้าผมปัดขวามา
กลุ่มแท็บ3จาก5 บัญชีทางการ Open Chat แท็บ5จาก5
ขวามา ขวามา ต่อจาก Open Chat เนี่ยก็จะแสดงแชทของเพื่อนที่เราสนทนาถ้าเรามีการจัดเรียงโดยส่วนใหญ่ก็ตั้งล่าสุดมาก่อนนะครับก็จะมีเฉพาะแชทที่มีแต่ชื่อเพื่อนเท่านั้นชื่อเพื่อนแล้วคุยว่าอะไรเพื่อนคนนั้นเพื่อนอย่างเนี้ย
Time เครื่องหมาย Open Chat แท็บ 5 Time E นภานภา
มีคุณไทม์เนี่ยครับ มีอีของผม
สิทธิโชคคุณ
คุยกับสิทธิโชคอย่างเงี้ยเป็นต้นขอ อนุญาต
E Time Open Chat แท็บ5จาก5
ก็จะแสดง Chat Folder แชทของเพื่อนเท่านั้นนะครับแล้วถ้าเราอยากจะให้แสดงเป็นในส่วนของอะไรอีกปัดซ้ายมา
บัญชีทางการกลุ่มแท็บ3จาก5
กลุ่มถ้าเรา1นิ้วแต่ถ้าเราปัดซ้ายย้อนกลับมาที่กลุ่มแท็บเนี่ย1นิ้วแตะ2ครั้งที่กลุ่ม
เลือกอยู่กลุ่มแท็บ3จาก5
ถ้าเราปัดขวาไปก็จะแสดงเฉพาะกลุ่มไม่มีการแสดงเพื่อนไม่มีการแสดงคือไม่มีการแสดงเป็นบุคคลไม่มีการแสดงบัญชีทางการไม่มีการแสดง Open Chat ก็จะมีแต่กลุ่มที่1 2 3ไล่ตั้งแต่มีการแชทล่าสุดไล่ๆลงมาเลย แล้วถ้าเราต้องการให้แสดงเฉพาะบัญชีทางการเราก็ปัดขวามา
บัญชีทางการแท็บ 4จาก5
เนี่ยครับ ผมก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเลือกปุ๊บ
เลือกอยู่บัญชีทางการแท็บ4 จาก5
บัญชีทางการอย่างพวกอะไรจะมีอย่างเช่น AIS Line Man มีเดี๋ยวของผมมีอะไรบ้างปัดขวา Swensen's อย่างเงี้ยปัดขวามา ปุ๊บ
Open Chat แท็บ5จาก 5 Line Today Well 10 ข้อควรรู้ก่อนซื้อกองทุนวายุพัก1เครื่องหมายทับไทยแลนด์สัญลักษณ์ไฟฟ้าแรงสูง
ขวามา นี่ครับปัดขวามา
9.9 Flash Sale สัญลักษณ์ไฟฟ้าแรงสูง
เนี่ยอันนี้ผมให้ฟังได้เนาะเพราะว่าก็เป็นบัญชีทางการปัดขวามาครับ
Line Stickers ใหม่สติกเกอร์โลลี่ชีวิตประจำวัน2 กายทำเซ็นทรัลเพราะความสวยเราไม่ได้
นะปัดขวามา
9.9 นี้มาสเวนเซนวันอังคารต้องจัดไอศครีมเววายเวสเรวิเลจิสพบเครื่องดื่มสุดคิวจากไลน์แมนช็อปแม็กแวลูสินค้าเคบางกลายช็อปออนไลน์
เนี่ยครับก็จะเป็นเฉพาะไลน์บัญชีทางการเท่านั้นเราก็จะดูแชทของบัญชีทางการได้ง่ายๆถ้าเราเลือกแบบนี้ ก็เป็นการเลือกแบบดูอ่านไลน์แชทไลน์เฉพาะหมวดหมู่ได้ถ้าเราต้องการเป็นเฉพาะห้อง Open Chat ของข่าวสารสมาคมคนตาบอดในประเทศไทยTab to Read หรือจะเป็น ในส่วนของพูดคุยเรื่อง IT หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ปัดซ้ายย้อนกลับมาถ้าคุณอยู่ในกลุ่ม
Line แมเววายเวสสเวนเซนเซ็นทรัลไลน์ทับไทยไลน์ทูเดย์ Open Chat เลือกอยู่บัญชี Open Chat แท็บ5จาก5
เนี่ย คือถ้าใครไม่มี Open Chat อยู่เลยไม่มีอยู่ใน Open Chat เลยก็จะไม่มีแท็บนี้นะครับของคุณก็อาจจะมีแค่4จาก4อย่างเงี้ยผมก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่ Open Chat
เลือกอยู่ Open Chat แท็บ5จาก5
พอเราปัดขวามาเขาก็จะแสดงเฉพาะ Open Chat เท่านั้นกลุ่มก็ไม่มีบัญชีทางการก็ไม่มีเพื่อนก็หายไปอย่างเงี้ยปัดขวามา
Open Chat พูดคุยเรื่องไอทีเข้า Open Chat ข่าวสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศ
นี่ครับ
Open Chat Tab to Read เข้าร่วม 1 Open Chat อัปเดตข่าวสารวงการไอที
นี่
Open Chat ข่าวสารสมาคมบัณฑิตเข้าร่วม 1
เนี่ยครับก็จะมีในส่วนของ Open Chat ของแต่ละที่ที่เราไปอยู่ด้วยนะครับผมอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคุณประโยชน์ที่หลายคนจะเลือกดูได้ใช่ว่าแค่ในหมวดหมู่Open Chat ที่ต้องการหรือหมวดหมู่ ในส่วนของบัญชีทางการเอากลุ่มเท่านั้นไหมเพื่อนก็ได้อย่างเดียวเลยหรือจะกลับให้เป็นแบบเดิมเลยก็ปัดซ้ายไป
Open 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 เลือกอยู่บัญชีกลุ่มเพื่อนแท็บ2ทั้งหมดแท็บ1จาก5
ที่ ทั้งหมด1จาก5เนี่ย
เลือกอยู่ทั้งหมดแท็บ1 จาก5
พอเราเลือกทั้งหมดพอเราปัดขวามาเรื่อยๆก็จะแสดงไล่ตามเวลาล่าสุดเหมือนเดิมนะครับทั้งหมดเลยทั้งเพื่อนทั้งกลุ่มทั้งบัญชีทางการทั้ง Open Chat รวมหมดทุกอย่างเลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเมนูแบบนี้เราไม่ชอบ เราก็ไปปิดความสามารถลูกเล่นนี้ที่ชื่อว่า Chat Folder ได้ครับแหมขอบคุณอีกครั้งครับกับพี่นนท์ณัฐวัฒน์นะครับที่ชี้เป้ามาว่ามันเป็นความสามารถที่อยู่ในไหนๆเดี๋ยวไปตามกันครับเริ่มต้นให้แตะไปที่ซ้ายมือล่างสุดของแอปพลิเคชัน Line ครับผม
รายการแท็บหน้าหลักแท็บ1จาก5
ทั้งคนที่ใช้ iOS แล้วก็ Android นะครับ VoiceOver กับ TalkBack แตะที่แท็บหน้าหลักครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้ามาที่แท็บหน้าหลัก แล้วไปหาปุ่มตั้งค่าด้านขวามือบนกันเลยครับขวามือบนแต่หาแบตเตอรี่ก็ได้ครับ
พลังงานแบตเตอรี่ 100% ไม่ได้ชาร์จตั้งค่าปุ่ม
เนี่ยแล้วลูบนิ้วลงมา หรือ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ใครเจอตั้งค่าแล้วเคาะเข้าไปเลยนะ แต่ถ้าใครไม่เจอเนี่ย4นิ้วแตะครึ่งบนหน้าจอสำหรับคนใช้งาน Voice Over
Keep Memo ปุ่ม
แล้วก็ปัดขวามาหา
แต่สองการแจ้งเตือนเพิ่มเพื่อนตั้งค่าปุ่ม
ตั้งค่านะครับพอเจอตั้งค่าแล้วไม่ว่าจะเป็น
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
iPhone Android กดเข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนกันครับ
แต่สองครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นปุ่ม
เดี๋ยวขออนุญาต แสดงหน้าจอกลับมานะ
ม่านหน้าจอปิดใช่อยู่
ตอนนี้หน้าจอสว่างกลับมาแล้ว ก็ทุกคนเห็นแล้ว ก็เราก็ปัดขวาไปเรื่อยๆ หาเมนูที่ชื่อว่า Line Lab ผมขออนุญาตเอา1นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอเนาะ
สำรองข้อมูลการแชร์ปุ่ม QR code สำหรับโอนย้ายบัญชีแบบง่ายปุ่ม
นี่ครับ 1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมขออนุญาตปัดไปแบบเร็วหน่อย 1 นิ้วปัดขวาเรื่อยๆ จนเจอ Line Lab นะครับ
ตัวเลือกในการโอนย้ายรันหัวข้อสติกเกอร์ปุ่มทีมปุ่ม
ปัดขวาไปเรื่อยๆ
แต่สองไลน์เมโลดี้เหรียญปุ่มทั่วไปหัวข้อการแจ้งเตือนเปิดปุ่มรูปวันเปอร์ซานวิดีโอแชร์ปุ่มโทรปุ่มอัลบั้มปุ่มเพื่อนปุ่มไลน์วูมปุ่มหน้าหลักปุ่มคำสั่งลัดสิริไลน์ลัดปุ่ม
น่าจะ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เนี่ยเจอแล้ว Line Lab ปุ่ม Line Lab ทั้ง iPhone Android ใครใช้ Voice Over ใช้ Talkback มาที่เมนูนี้นะครับ
ข้อมูลไลน์ลัดปุ่ม
Line Lab ปุ่มนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับปึ๊บ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด Chat Folder เปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
นี่ครับ ถ้าของใครมาโฟกัสที่ Chat Folder เลย ถ้าเมนูนี้เปิดอยู่จะมีแท็บอย่างที่คุณเจอที่ผมสาธิตให้ฟังเมื่อกี้นี้ครับ คือโดยปกติค่านี้จะถูกปิดไว้ครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองใช้งานก็มาเปิดที่
ปิดปุ่ม
เนี่ย
Chat Folder เปิด
คุณก็ปัดซ้ายปัดขวา
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ปัดซ้ายปัดขวามาหา
ปิด Chat Folder เปิดแต่ สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Chat Folder ถ้า
Chat Folder ปิด
ตอนนี้ Chat Folder
ปิด Chat Folder ปิด
ถ้าใครต้องการใช้
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้ Chat Folder
Chat Folder เปิด
เปิด แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะให้ในส่วนของเมนูแชทไลน์กลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่ต้องมี Chat Folder หรอก ไม่ต้องมีแท็บ1แท็บ2แท็บทั้งหมด แท็บเพื่อน แท็บกลุ่ม แท็บบัญชีทางการ แท็บ Open Chat อย่างเงี้ย ไม่ต้องการ ก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่
ปิด Chat Folder เปิดแต่ สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Chat Folder เปิดครับ1นิ้วแตะ2ครั้งให้ปิด
Chat Folder ปิด
หลังจากนั้นนะครับก็ขออนุญาตที่จะ ตอนนี้ Chat Folder ผมปิดแล้วนะครับ ถ้าไม่ต้องการผมก็3นิ้วแตะ3ครั้งขออนุญาตทำแบบนี้ก่อน
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
ให้หน้าจอมืดก่อนนะ แล้วก็เรามาหา
ปุ่มแถวที่1แต่สองครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นปุ่ม
ปัดซ้ายมาจนเจอแตะ2ครั้งเพื่อปิดนะครับ เราก็กดปิดหน้าต่างกันตั้งค่า Line Lab ออกมาก่อน
แต่สองครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่าง Keep Memo ปุ่ม
แล้วเราก็
แต่สองครั้ง Keep Memo การแจ้งเตือนเพิ่มเพื่อนปุ่มตั้งค่าปุ่ม
กลับมาที่หน้าหลักของ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
Line แล้วคราวนี้เราก็ไปที่แท็
รายการแท็บเลือกแชทไอเทมใหม่189รายการแท็บ2จาก 5
บแชทนะครับ ซ้ายมือล่างสุดจะเป็น
เลือกอยู่หน้าหลักแท็บ1 จาก 5 แชทไอเทมใหม่189รายการแท็บ2 จาก5
แล้วปัดขวาทีนึง เรามาที่แท็บแชทนะครับ แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป แล้วคราวนี้ครับไปสำรวจด้านบนเหมือนเดิม
แชทปุ่ม
แชท
แตะแก้ไขปุ่ม
แก้ไข
ปุ่ม Open Chat ปุ่ม
Open Chat
แชทใหม่ปุ่ม
แชทใหม่
ค้นหาช่องค้นหา
ปัดขวามาเรื่อยๆนะครับหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ไม่ว่าจะเป็น Talkback หรือ Voice Over อย่างที่ผมสาธิตอยู่
สแกน QR code ปุ่ม
นี่ครับ
บานเนอร์ CHU ปุ่มคอหวยติดใจจุดเลขเด็ดงวดนี้บานเนอร์ CHO ปุ่มอาจเป็นไปได้ท้องฟ้าตอนกลางคืนวัตถุที่อยู่ในฟากฟ้าอื่น
อันนี้ก็เป็นโฆษณาเหมือนเดิม ปกติถ้าเราปัดขวาเมื่อกี้ถ้าเราเปิด Chat Folder ไว้ก็จะเจอทั้งหมดแท็บ แต่ตอนนี้ถ้าปัดขวา
สมาชิกสมาคมบัณฑิต
โอเค ก็จะกลายเป็นแชทไลน์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Open Chat
บานเนอร์ CH
หรือว่าจะเป็นในส่วนของเพื่อน หรือจะเป็นบัญชีทางการ ก็จะเรียงตามวันที่เราตั้งค่าหมวดหมู่ไว้ว่า โดยส่วนใหญ่ก็ตั้งค่าไว้ว่า บางคนปักหมุดไว้เนาะปักหมุดก็จะขึ้นก่อน หรือบางคนก็เรียงตามรูปแบบที่ตัวเองต้องการ อย่างผมเรียงตาม ล่าสุดเสมอนะครับ โอเค นี่ก็เป็นความรู้ ปึ๊บ
ไลน์รายการใหม่108ม่านหน้าจอปิดใช่อยู่
ที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับความรู้ Chat Folder นี้ก็เผื่อบางคนลองไปเปิดใช้งาน แล้วมันใช้ยังไงมันก็ใช้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าจะปิดปิดยังไง ถ้าจะเปิดเปิดยังไงไปที่ Line นะครับ แล้วไปที่หน้าแถบหน้าหลัก แล้วก็ไปเลือกที่การตั้งค่าไปที่หัวข้อ Line Lab แล้วก็เลือกที่ Chat Folder อยากใช้เปิดไม่อยากใช้ปิดนะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับบริการหมอคอม 1414 Plus มีอะไรดีๆ น่าสนใจ ก็จะนำมาฝากกัน มีกรณีศึกษาก็จะนำมาแบ่งปันกันด้วยกับผมสีโชค ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม